พุทธคริสต์ซิกอิสลามพราหมณ์ฮินดูศาสนาอยู่คู่ประเทศไทย ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนไหน อยู่ทั่วไปในถิ่นควานทองทุกศาสนาสั่งสอนให้คนดี สาวกมีทั่วไปทั้งพ้อง หลักธรรมเป็นเครื่องยึดครอง จิตใจต้องมีสติครบครัน หลักธรรมสร้างความหวังกำลังใจ สอนคนให้รักกันและกัน ลดโลภโกรธหลงมุ่งมั่น เป็นประกันสืบสานไทยเอ่ย
ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้า น้องๆผู้รอบรู้ของพี่รูลู่ รู้จักศาสนาอิสลามมากแค่ไหนจ๊ะ พี่รูลู่จะช่วยเพิ่มเติมความรู้ให้น้องๆนะ ศาสนาอิสลามมีผู้นับถือมากเป็นอันดับสองในประเทศไทยเลยนะจ๊ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามจะอาศัยอยู่บริเวณสี่จังหวัดทางภาคใต้ของไทย คือจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสตูลจ้า มีท่านนบีมูฮัมหมัด ชาวอาหรับเป็นศาสดา ถือกำเนิดที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย ท่านนบีมูฮัมหมัดจะชอบไปหาความสงบ และบำเพ็ญสมาธิในถ้ำบนภูเขาฮิรอ ตามความเชื่อของศาสนา กล่าวว่า วันหนึ่งได้มีเทวทูตนำโองการของพระเจ้ามาประทานให้กับท่านนบีมูฮัมหมัด หลังจากนั้นท่านก็เริ่มออกเผยแพร่ศาสนาจ้า น้องๆ คัมภีร์ทางศาสนาของอิสลามนั้นเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานนะจ๊ะ ส่วนหลักธรรมคำสอนที่สำคัญก็คือหลักปฏิบัติห้าและศรัทธาหกจ้า ได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ต้องขยันเอามาทบทวนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่ลืมยังไงล่ะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ค่ะ แล้วก็ต้องสวัสดีกันนะคะสำหรับวันอังคารวันนี้นะคะ เราก็มาเรียนนะคะ หลักธรรมของศาสนานะคะ ต่อจากคาบที่แล้วเลยวันนี้นะคะ เราก็เรียนหลักธรรมของศาสนาอิสลามนั่นเองนะคะ พี่ลูลูก็ได้อธิบายที่มาที่ไปหรือว่ากำเนิดของศาสนาอิสลามไปแล้วนะคะ ศาสนาอิสลามเนี่ยเขามีหลักธรรมที่สำคัญอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือหลักศรัทธาหกกับปฏิบัติห้า เดี๋ยวเรามารู้จักกันเลยนะคะ ว่าเอ๊ะหลักศรัทธาหกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะนักเรียน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้พี่หนังสือจะพาไปเรียนรู้เรื่องหลักศรัทธาในศาสนาอิสลาม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย หนึ่ง ศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า เราไม่เชื่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ เราไม่เชื่อหมอดู เราไม่เชื่อไสยศาสตร์ เราเชื่อแต่อัลลอฮ์เท่านั้น เราเชื่อว่าอัลลอฮ์สร้างจักรวาล สร้างท้องฟ้า สร้างโลก และทุกสิ่งทุกอย่าง และอัลลอฮ์ทรงสร้างมาลาอิกะห์ผู้แสนประเสริฐ สอง ศรัทธาในมาลาอิกะห์ของอัลลอฮ์ มาลาอิกะห์ถูกสร้างจากรัศมีหรือแสงของอัลลอฮ์ ไม่มีตัวตนและไม่สามารถมองเห็นได้ มาลาอิกะห์ไม่มีเพศ ไม่กินไม่ดื่ม และไม่นอนหลับ มาลาอิกะห์ทำหน้าที่ที่อัลลอฮ์ทรงใช้มากมาย และหน้าที่สำคัญคือการนำสารจากอัลลอฮ์ลงมาให้ท่านรอซูลหรือศาสนทูต สาม ศรัทธาว่าศาสนทูตมาจากอัลเลาะห์ ศาสนทูตหรือท่านรอซูลมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ท่าน ท่านแรกคือนบีอาดัม และท่านสุดท้ายคือนบีมูฮัมมัด ท่านนบีมูฮัมมัดนำสารจากอัลเลาะห์มาประกาศเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปี และคำประกาศเหล่านั้นได้ถูกรวบรวมเป็นอัลกุรอานในเวลาต่อมา สี่ ศรัทธาว่าคัมภีร์มาจากอัลเลาะห์ คัมภีร์มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ คัมภีร์ อัลกุรอานเป็นเล่มสุดท้ายและมีเนื้อหาที่สมบูรณ์ ในอัลกุรอานบอกสิ่งต่างๆไว้อย่างมากมาย เช่น การกำเนิดมนุษย์ การสร้างธรรมชาติ และวันสิ้นโลกที่ใกล้จะมาถึง ห้า ศรัทธาว่ามีวันสิ้นโลก สักวันวันสิ้นโลกจะมาถึง และเราจะถูกทำให้ฟื้นอีกครั้ง เราจะถูกสอบสวนความดี ความชั่วที่ทำเอาไว้ และจะถูกตัดสินให้ได้เข้าสวรรค์หรือลงนรกเป็นการตอบแทน หากใจเราศรัทธาต่ออัลเลาะห์ เราจะได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน หก ศรัทธาว่าทุกอย่างถูกกำหนดโดยอัลเลาะห์ เราต้องเชื่อว่าอัลเลาะห์เป็นผู้กำหนดทุกสิ่ง อัลเลาะห์กำหนดให้พระอาทิตย์ส่องแสงสว่างจ้าในเวลากลางวัน ให้พระจันทร์ส่องแสงนวลในเวลากลางคืน ทุกสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทุกอย่างที่เจอคือการทดสอบว่าเราจะเลือกทำสิ่งที่ถูกหรือผิด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องเชื่อมั่นในอัลเลาะห์เสมอ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าหลักศรัทธาทั้งหกประการนั้นมีอะไรบ้าง หากเราเชื่อด้วยหัวใจและปฏิบัติตามที่อัลเลาะห์ทรงใช้ สวรรค์อยู่ไม่ไกลแน่นอน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหลักศรัทธาหกประการนะคะของศาสนาอิสลามนะคะ สิ่งสำคัญเลยของหลักธรรมนี้ก็คือต้องมีความศรัทธาในองค์อัลเลาะห์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกล้วนแต่ท่านอัลเลาะห์เป็นคนประทานทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็มีความเชื่อเรื่องสวรรค์เรื่องนรกด้วยนะ ถ้าหากว่านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเหมือนกับศาสนาพุทธของเราเลยนะคะ ถ้าหากคนทำความดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์ คนไม่ทำความดีคือทำความชั่วก็จะได้ลงนรก โดยที่พระอัลเลาะห์นะคะจะเป็นคนเลือกคัดเลือกนะคะ จะถูกคัดเลือกในวันสิ้นโลกหรือว่าวันโลกแตกนั่นเองนะคะ ต่อมา หลักธรรมที่สำคัญอีกประการหนึ่งของศาสนาอิสลามนะคะ ก็คือหลักปฏิบัติห้านะคะ เดี๋ยวเรามาเลยมาดูกันเลยนะคะ ว่าหลักปฏิบัติห้ามีอะไรบ้างค่ะ
การ์ตูนแอนิเมชั่นสองมิติเรื่อง หลักปฏิบัติห้าประการของอิสลาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
จะไปหาแล้วนะ เพื่อนๆ ได้เวลาละหมาดกันแล้ว เราไปละหมาดกันเถอะ
โห กำลังสนุกอยู่เลย
เร็วๆหน่อย จะอิกอมะฮ์แล้ว
งั้นพวกเราแยกย้ายไปละหมาดกันเถอะ
เดี๋ยวหลังละหมาดเราค่อยกลับมาเล่นกันต่อนะ
อามีนและเพื่อนๆก็ได้พากันไปมัสยิดเพื่อทำการละหมาด หลังจากเด็กๆทำการละหมาดเสร็จแล้ว อามีนและอินอามก็ได้พูดคุยกัน
อามีน แล้วไหนอาติฟล่ะ ยังไม่เห็นมามัสยิดเลยนะ
ใช่ใช่ งั้นดูอาเสร็จเราไปหาอาทิตย์กันเถอะ
อามีนและอินอามก็ได้ออกมาหาอาติฟตามห้องเรียนต่างๆ หลังจากนั้นอามีนและอินอามก็ได้เจออาติฟหลับอยู่ใต้โต๊ะ อามีนก็ได้เดินเข้าไปปลุกอาติฟ
อาทิตย์ตื่นตื่นตื่นอาทิตย์ตื่นสิ
เราว่าเดี๋ยวเราไปตามครูดีกว่า
ได้ได้เธอรีบไปบอกครูเลยนะ
อินอามก็ได้วิ่งไปหาครูที่ห้องพักครูเพื่อให้ครูมาดูอาการของอาติฟ
อัสสลามุอะลัยกุม ครูครับ ครูครับ
มีอะไรเหรอ อินอาม
ครูครับ ครูไปดูอาการของอาติฟหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาติฟ
อืม เดี๋ยวครูไปดูให้นะ
ครูก็ได้รีบเดินไปดูอาการของอาติฟ ระหว่างครูกำลังไปอาติฟก็รู้สึกตัวขึ้นมาแล้ว
ครูครับ ครูครับ อาทิตย์รู้สึกตัวแล้วครับ แต่สีหน้าอาทิตย์ดูไม่ดีเลยครับ
อาติฟเกิดอะไรขึ้นกับเธอเหรอ
ผมฝันร้ายครับครู ผมรู้สึกเหมือนกับมีอะไรมาดึงวิญญาณผมออกจากร่าง
แล้วมันเป็นอย่างไรล่ะ ไหนลองเล่าให้ครูฟังหน่อยสิ
ผมฝันว่า ผมเห็นงูตัวใหญ่ที่กำลังเลื้อยคลานจะคล้องคอผม มียมทูตถือไม้ใหญ่ๆ เหมือนจะเฆี่ยนตีผม และฝันเห็นความเป็นอยู่ของนรกเต็มไปด้วยไฟที่ร้อนแรง มันน่ากลัวมาก ผมรู้สึกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่ผมฝันเห็นมากเลยครับ
นี่มันคือสัญญาณเตือนจากนรกน่ะ
ยังไงเหรอครับครู
งั้นไปเรียกเพื่อนๆมานั่งที่โต๊ะให้เรียบร้อย เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง
เมื่อเด็กๆได้มานั่งในห้องเรียนกันเรียบร้อยแล้ว ครูก็ได้อธิบาย
คือคนที่ไม่ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่ง หรือขัดคำสั่งของอัลลอฮ์ เขาจะได้รับโทษอย่างนี้ไงล่ะ
ครูคะ แล้วหลักปฏิบัติคืออะไรหรอคะ มีอะไรบ้างที่เราต้องปฏิบัติตาม
หลักปฏิบัติก็เปรียบเสมือนเสาหลักทั้งห้าของศาสนาอิสลามนะเด็กๆ ถือเป็นโครงสร้างชีวิตของชาวมุสลิม เสาหลักเหล่านั้นประกอบไปด้วย ประการที่หนึ่ง การกล่าวปฏิญาณตน อัชฮะดู อัลลาอิลาฮะ อิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดู อันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ความหมายก็คือ ฉันขอปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ต้องเคารพสักการะนอกจากอัลลอฮ์ และฉันขอปฏิญาณว่ามุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
ครูคะ แล้วคำปฏิญาณตนนี้เราต้องกล่าวตอนไหนบ้างคะ
เราสามารถกล่าวตอนไหนก็ได้ เช่น หลังละหมาด ก่อนนอน หรือแม้กระทั่งบุคคลที่ต้องการเข้ารับอิสลาม ก็ต้องกล่าวคำปฏิญาณตนนี้เหมือนกัน ประการที่สอง การละหมาดวันละห้าเวลา การละหมาดเป็นการปฏิบัติศาสนกิจอย่างหนึ่งในศาสนาอิสลาม เพื่อเป็นการภักดีต่ออัลลอฮ์ ละหมาดหมายถึง การขอพร ความหมายทางศาสนาอิสลามหมายถึง การกล่าวหรือการกระทำซึ่งเริ่มต้นด้วยการตักบีรและจบลงด้วยการกล่าวสลาม การละหมาดจะหันหน้าไปทางกิบลัต
ครูครับ แล้วต้องทำการละหมาดเวลาไหนบ้างครับ
เวลาที่เราต้องทำการละหมาดคือ ละหมาดซุบฮีมีสองรอกะอัตเวลาเริ่มตั้งแต่ฟ้าสางจนถึงก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น ละหมาดซุฮรีมีสี่รอกะอัตเวลาเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์คล้อยจนเงาของสิ่งหนึ่งสิ่งใดทอดยาวออกไปเท่าตัว ละหมาดอัสรีมีสี่รอกะอัตเวลาเริ่มตั้งแต่เงาของสิ่งหนึ่งสิ่งใดยาวกว่าเท่าตัวของมันเองจนถึงดวงอาทิตย์ตกดิน ละหมาดมักริบมีสามรอกะอัตเวลาเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกดินจนสิ้นแสงอาทิตย์คือเวลาพลบค่ำ ละหมาดอีซามีสี่รอกะอัตเวลาเริ่มตั้งแต่เวลาค่ำจนถึงก่อนฟ้าสาง ประการที่สาม การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน การถือศีลอดคือการงดเว้นการกิน การดื่ม การเสพ และการมีความสัมพันธ์ทางเพศ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตกตลอดทั้งเดือนรอมฎอนทุกปี ซึ่งอาจมีระยะเวลา ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ วัน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุดในบรรดาเดือนทั้งหมด คืนสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเป็นคืนที่ประเสริฐ
แล้วช่วงเดือนรอมฎอนเราต้องทำอะไรบ้างคะครู
สิ่งที่เราต้องปฏิบัติหนึ่ง รักษาการละหมาดห้าเวลา สอง ให้มากในการซอดะกอฮ์หรือการบริจาคนั่นเอง สาม อ่านอัลกุรอานให้มาก สี่ แสวงหาคืนอัลกอด ห้า เอียติกัฟ หก รำลึกถึงอัลลอฮ์และมั่นขออภัยโทษขอดุอาจากพระองค์ ที่ผ่านมามีใครถือศีลอดบ้างเอ่ย
ผมครับ
หนูค่ะ หนูถือศีลอดได้แค่ครึ่งวันเองค่ะครู ถ้าหนูถือศีลอดเต็มวันหนูก็หิวสิคะ
อืม เราต้องฝึกไปทีละนิดนะ เด็กๆ ลองจากครึ่งวันก่อน แล้วค่อยๆไปเต็มวันนะ แล้วอาทิตย์ล่ะ เคยถือศีลอดบ้างยัง
ไม่เคยครับครู ผมกลัวเหนื่อยและหิวด้วยครับ
หลังจากนี้ก็ลองฝึกดูนะ เพราะการถือศีลอดเป็นการฝึกให้เราอดทนยังไงล่ะ ใครที่ถือศีลอดก็จะได้เข้าสวรรค์ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนอันประเสริฐยังไงล่ะ เด็กๆ
โอ้ งั้นปีนี้ผมจะลองถือศีลอดดูนะครับครู
อืม ดีมากเลยนะอาทิตย์ ประการที่สี่ การจ่ายซะกาต การจ่ายซะกาตหมายถึงทรัพย์สินส่วนเกินจำนวนหนึ่ง ซึ่งมุสลิมต้องจ่ายให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเมื่อครบรอบปี ประเภทของซะกาตแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ ซะกาตอาหารหรือซะกาตฟิตเราะห์หมายถึง การที่มุสลิมทุกคนจะต้องจ่ายทานโดยใช้อาหารหลักของท้องถิ่นตลอดทั้งเดือนรอมฎอน ซะกาตทรัพย์สินหรือซะกาตมานหมายถึงซะกาตที่มีการกำหนดเวลาและเงื่อนไขของจำนวนเก็บเฉพาะมุสลิมที่มีทรัพย์สินถึงจำนวนที่กำหนด
ใครมีสิทธิ์ได้รับซะกาตบ้างครับครู
ซะกาตเป็นสิทธิ์ของคนยากจน คนขัดสน คนเดินทางไกล คนทำงานในหนทางศาสนา คนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามใหม่ๆ เจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมซะกาต ทาสที่ต้องการไถ่ตัวเองเป็นอิสระ และส่งเสริมให้จ่ายซะกาตให้กับผู้ที่ใกล้ชิดก่อนนะ ประการที่ห้า การประกอบพิธีฮัจญ์ การประกอบพิธีฮัจญ์หมายถึงการเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่นครมักกะฮ์ในเดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่งศาสนกิจข้อนี้เป็นหน้าที่สำหรับมุสลิมทุกท่าน ทั้งชายและหญิงทุกคนที่มีความสามารถในด้านร่างกาย ทรัพย์สิน และการเดินทาง อัลลอฮ์ทรงเจาะจงให้มัสยิดอัลฮารอมที่มักกะฮ์และมัสยิดนบีที่มะดีนะห์ และให้ความโปรดปรานมากมายมัสยิดที่อื่นๆ และทำให้ผลบุญของการละหมาดในมัสยิดทั้งสองนี้มากกว่าผลบุญของการละหมาดที่อื่นหลายเท่าเลย เด็กๆโตขึ้นถ้าใครมีโอกาสได้ไปปฏิบัติศาสนกิจแล้วแล้วก็ครูก็อยากให้ไปนะ เพราะเป็นบ้านหลังแรกที่ถูกตั้งขึ้นสำหรับมนุษย์เพื่อการปฏิบัติอิบาดะห์ หลักปฏิบัติในศาสนาอิสลามก็มีแค่นี้แหละ เด็กๆมีอะไรสงสัยอยากจะถามอีกไหมเอ่ย
ครูครับ แล้วถ้าเราไม่ปฏิบัติตามล่ะ จะมีบทลงโทษไหมครับ
อืม เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนะ ว่าบทลงโทษแต่ละประการเป็นอย่างไร ถ้าเราขาดละหมาดเราจะอยู่อย่างยากลำบากขัดสน ใบหน้าไม่มีนูรหรือที่เขาเรียกว่ารัศมีนั่นเอง ถ้าไม่ถือศีลอดตอนใกล้ตายเราจะหิวกระหายอย่างที่สุด กูโบรจะบีบรัดจนกระทั่งกระดูกซี่โครงทั้งสองข้างของเรานั้นประสานกัน บรรดาผู้ที่สะสมทองและเงิน และไม่จ่ายมันในทางของอัลลอฮ์นั้น จงแจ้งข่าวแก่พวกเขาเถิด ด้วยการลงโทษที่อันเจ็บปวด วันที่มันจะถูกเผาผลาญด้วยไฟนรกแห่งยะฮันนัม ครูก็อยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามหลักศาสนาทั้งห้าประการให้ได้นะ และครูก็หวังว่านักเรียนของครูทุกคนเนี่ยจะอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์
ครับ
หลังจากนั้น อาติฟก็ได้กลับตัวกลับใจจากที่เคยทำผิดพลาดมาก่อนในชีวิต แต่เมื่อสำนึกตัวได้แล้วก็ถอนตนแล้วออกมาจากการไม่ปฏิบัติหลักห้าประการของอิสลาม ตั้งต้นเป็นคนใหม่ด้วยการปฏิบัติหลักห้าประการของอิสลาม จนในที่สุดก็บรรลุถึงความดีอันสูงสุดด้วยการสำนึกผิด กลับเนื้อกลับตัวและอยู่ในหนทางของอัลเลาะห์และเส้นทางที่เที่ยงตรง ข้อคิดสอนใจ บาปที่ได้กระทำไปแล้วคือการไม่กลับไปทำมันอีก ผิดกี่ครั้งยังคงไม่เสียหาย เมื่อหัวใจยอมรับความเปลี่ยนผัน เมื่อใจพร้อมยอมรับผิดที่เคยทำ ไม่หวนกลับไปซ้ำย้ำที่เดิม
ค่ะ ก็นะคะหลักธรรมปฏิบัติห้านะคะของศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาอิสลามเนี่ยก็มีหลักธรรมนะคะที่คุณครูจะนำเสนอในป ห้า สองหลักธรรมด้วยกันนะคะ ก็คือศรัทธาหกกับหลักปฏิบัติห้านะคะ อาจจะมีเนื้อหาเยอะสักนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนยังทำความเข้าใจได้ไม่ครบนะคะ ก็ให้กลับไปดูใหม่ และสำหรับนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ คุณครูคิดว่ามีประโยชน์กับนักเรียนมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าป ห้า อ่า ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีโควิดของเราเนี่ยนะคะ มีนักเรียนชั้นป ห้า ที่นับถือศาสนาอิสลาม ทั้งหมดนะคะ กี่คนนะคะ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เจอกันนะคะ ถ้าหากว่าใครนับถือศาสนาอิสลามนะคะ ก็ทักทายมาบอกกล่าวกับคุณครูได้นะคะ อยากจะให้คุณครูนำเสนออะไรเพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนของตอนนี้เรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดของศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะ ที่คุณครูให้ไว้ในหน้าที่ ยี่สิบสี่ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหน้าที่ ยี่สิบสี่ กันแล้วนะคะนักเรียน เดินทางมากับคุณครูหรือเปล่าคะ หัวข้อกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่สองนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่อ่านหลักธรรมที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม คุณครูจะอ่านให้เรียนฟังนะคะ ถ้าหากว่ามีประโยคไหนคำไหนที่นักเรียนอ่านไม่ออกนะคะ เอานิ้วชี้ขึ้นมาแล้วก็ชี้ในหนังสือตัวเองตามคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม อย่าทำชั่วตอบแทนแก่ผู้ใดเลย แต่จงมุ่งกระทำในสิ่งที่ใครๆเห็นว่าดี อย่าทำการแก้แค้น แต่จงมอบการนั้นไว้ แล้วแต่พระเจ้าจะลงพระอาญา อย่าแก้แค้นเลย ถ้าศัตรูของท่านหิว จงให้อาหารเขารับประทาน ถ้าเขากระหายน้ำ ก็จงให้น้ำดื่มเขา อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี อืม นะคะ อ่านแล้วนักเรียนสรุปใจความได้ว่าอย่างไรบ้าง ข้อหนึ่ง เขาถามว่า จากข้อความคำสอนดังกล่าวเกี่ยวข้องกับศาสนาใด ถ้าข้อนี้ใครตอบผิดคุณครูจะโกรธมากนะคะ เพราะเราเรียนเรื่องอะไร กฎสามประการของคุณครู เราเรียนเรื่องอะไรต้องบอกตัวเองอยู่เสมอ ตอนนี้เราเรียนเรื่องศาสนาคริสต์ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบศาสนาคริสต์นะคะ ข้อสอง คำสอนดังกล่าวต้องการสอนในเรื่องใดนะคะ คำสอนดังกล่าวนะคะ ก็ต้องการสอนให้เราเป็นคน ไม่ให้เราเป็นคนแค้นศัตรูหรือว่าไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะ และให้มีความเมตตากรุณาต่อทุกคน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นศัตรูอ่าให้ตอบไปในทิศทางแบบนี้นะคะ สอนให้เราเป็นคนไม่คิดแก้แค้น และให้มีความเมตตาต่อทุกคน แม้แต่ศัตรูนะคะ ข้อสาม ศาสนิกชนในศาสนานี้ควรปฏิบัติตนตามหลักคำสอนนี้อย่างไร ก็คือทั้งสองคำสอนเลยนะคะ ในหนังสือเนี่ย ถ้านักเรียนอ่านหนังสืออย่างเดียว จะพบว่าหนังสือนำเสนอแค่หลักศรัทธาหกนะคะ แต่คุณครูคิดว่าควรจะรู้หลักธรรมให้กว้างขวางอย่างน้อยสักสองหลักธรรม ก็คือนำเสนอเรื่องหลักปฏิบัติห้าด้วย เพราะคุณครูคิดว่าเป็นหลักสำคัญของศาสนาอิสลามนะคะ ข้อสามตอบว่า ให้อภัยคนที่ทำชั่วต่อเราไม่คิดแก้แค้นนะคะ ข้อสามก็คือมีเป็นผลมาจากข้อสองนะคะ ข้อสามตอบว่าให้เราเป็นคนรู้จักอภัยนะคะ เป็นคนมีความเมตตากรุณาก็ได้นะคะ เป็นคนไม่คิดที่จะแก้แค้นนะคะ ถ้านักเรียนตอบในลักษณะนี้ก็ถูกต้องตรวจคำตอบของตัวเองนะคะ มีสามข้อสามคะแนน และเขียนคำตอบไว้ข้างบน อ่า เขียนคะแนนนะคะ ไว้ข้างบนให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของวันนี้คุณครูก็ให้การบ้านหน้า ยี่สิบสี่ ข้อต่อไปเลยข้างล่าง สาม ข้อนะคะ ถ้าเหมือนเดิมนักเรียนก็อ่านกรอบ อ่านข้อความที่เขาให้มาในกรอบนะคะ แล้วก็คิดวิเคราะห์ทบทวนองค์ความรู้ที่ได้ศึกษามานะคะ แล้วก็ตอบคำถามว่าเราเรียนเรื่องศาสนาอะไรกันนะคะ ในวันพุธเราไม่เจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูฝากให้นักเรียนกลับไปตรวจสอบคำตอบต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อยในสิ่งที่คุณครูสั่งไปแล้วนะคะ ถ้าเปิดเทอมปกติแล้วจะต้องไม่มีใครที่ไม่ทำแบบฝึกหัดนะคะ เพราะถึงแม้ว่าจะเรียนไม่ทัน นักเรียนสามารถกลับมาเปิดวิดีโอใน YouTube ของคุณครูนะคะ แล้วก็ตรวจคำตอบได้นะคะ นักเรียนต้องมีความซื่อสัตย์และก็ต้องมีความรับผิดชอบ ข้อดีของโควิดก็คือเป็นการฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบมีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ถูกต้องหนึ่งข้อแล้ว มีความตั้งใจใฝ่เรียนรู้ด้วยนะคะ คุณลักษณะพึงประสงค์ มีความรับผิดชอบมากขึ้นกว่าเรียนในห้องปกติ ซึ่งบางคนเนี่ยได้แสดงออกให้คุณครูเห็นแล้ว รีบส่งการบ้าน รีบทำงานนะคะ ดีมากๆเลย คุณครูมีความภาคภูมิใจในตัวนักเรียนของคุณครูมาก วันนี้คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้วันพุธไม่มี ไม่มีวิชาสังคมนะคะ ให้ทำการบ้านและกลับไปตรวจสอบแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย แบบฝึกหัดหรือหนังสือแบบเรียนที่อยู่ในมือนักเรียนห้ามหาย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่หน้า ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะรอวันที่เรามาเจอกันในวันเปิดภาคเรียนนะคะ คือเรียนที่โรงเรียนนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ